วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเกม เอส เอฟ นะครับ
ภารกิจล้มเหลว
ก็คือเอ่อ เอส เอฟ เนี่ยผมกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่คือ อยู่กับผมมาตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ ผมกลับมาเล่นเนี่ยต้องบอกว่ารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปและมันไม่ใช่ เอส เอฟ แต่เดิมนะครับ ผมเล่น เอส เอฟ มาตั้งแต่มันเปิดให้บริการในประเทศไทยครั้งแรกนะครับ คือณเวลานั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เอส เอฟ เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆนะครับในร้านในร้านอินเทอร์เน็ตนะสมัยที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ยังบูมๆอ่ะ ตอนนั้นเนี่ยเออนิยมมากแล้วก็ ไปร้านไหนเนี่ยก็จะเจอเขาเล่น เอสเอฟ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นะครับ ร้านไหนเนี่ยก็จะเล่น เอส เอฟ กันตลอดแล้วก็ปิดเทอมนี่ไม่ต้องพูดถึงครับแม่งเซิร์ฟเต็ม แต่ว่าต้องบอกตรงๆนะครับว่าพอ เอส เอฟ เปิดมาได้สักพักนึงเนี่ยก็มีหลายเกมเข้ามาให้บริการในไทยเช่น Sudden Attack นะครับ Point Blank อะไรพวกเนี้ยคือ Sudden Attack เนี่ยมันเป็นเกมที่เกาหลีใต้เนี่ยได้อันดับหนึ่งเลยนะ เอส เอฟ ก็มาจากเกาหลีใต้นะครับแต่ว่า เอ่อในเมืองไทยเนี่ยตอนนั้นที่ Sudden Attack เข้ามาเนี่ย Asia Soft บริหารนะครับก็คือ เอส เอฟ ก็ยังได้อันดับหนึ่งนะเป็นเกมที่มีคนเล่นมากที่สุด เพราะว่า Asia Soft บริหารไม่ดีนะครับก็คือแบบ เอ่อปืนอะไม่ถาวรแล้วก็ เอ่อ magazine ให้มาแค่หกสิบนัดสำหรับปืนฟรีนะ เนี่ยเป็นจุดที่ผิดพลาดมากสำหรับ Asia Soft ที่เอา Sudden Attack เซิร์ฟไทยเข้ามานะครับ แล้วก็ เอาจริงๆแล้วเนี่ย Sudden Attack ของเกาหลีใต้เนี่ยเขาบริหารดีนะเป็นอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้อะคิดดูดิแต่ในไทยอะอันดับหนึ่งตอนนั้นอะเป็น เอส เอฟ อะ ก็คือ เอส เอฟ มันเป็นเกมที่บริจัดการดีจริงนะ ปืนเยอะอะไรเยอะนะครับแล้วก็ลูกเล่นการเล่นเนี่ยไม่ซับซ้อน ยิงง่ายนะครับอะไรง่ายควบคุมง่าย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นอกจาก Sudden Attack แล้วเนี่ยตอนนั้นก็มี X-Shot มี พี บี เข้ามานะครับ พี บี เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเอ่อถูกวางไว้ว่าจะเป็นเกมที่เอามาล้ม เอามาล้ม เอส เอฟ อะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังล้มไม่ได้นะครับยังล้มไม่ได้ อ้าวค้างหรือเปล่าเนี่ย เชียร์ละเครื่องค้าง เครื่องค้างหรือเปล่าตะกี้อ่ะอ่ะ ต่อต่อต่อนะครับตะกี้ตะกี้มันค้าง เนี่ยเออ พี บี เนี่ยก็ยังล้ม เอส เอฟ เอส เอฟ ไม่ได้นะครับอันนี้คือในไทยนะเพราะว่า พี บี เนี่ยเป็นเกมที่แบบแม่งใครเติมละเทพอะตอนนั้นนะ คือแบบตัวละครเลือดไม่เท่ากันตัวละครวิ่งเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ย ปืนแบบใครเติมละเทพ พี บี นะตอนนั้นอะ เอส เอฟ ก็เลยนำนะครับ เอส เอฟ ก็เลยยังนำอยู่ อย่างแล้วก็แล้วแต่เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยปีสองพันยี่สิบสองเนี่ย เอส เอฟ เนี่ยก็ในเมืองไทยนะ คนก็เล่นน้อยลงแต่ยังมีคนเล่นอยู่ แต่ถ้าถามผมเนี่ย เอส เอฟ เนี่ย เอส เอฟ เนี่ยมันเสียเอกลักษณ์ของตัวเองไปนะครับเพราะว่า แต่เดิมเนี่ย เอส เอฟ เนี่ยจะเป็นเกมแนว จะเป็นเกมแนวที่ว่าเอาทหารเนี่ยมาสู้กันนะครับ แล้วก็ความสมดุลของปืนเนี่ยจะดี แต่ไปๆมาเนี่ย เอส เอฟ เนี่ยผมมองว่าเขาไปตาม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เขาไปตามเกมอื่นมากเกินไปนะครับ ก็คือจะเห็นได้เลยว่าหลังๆเนี่ยปืนใน เอส เอฟ เนี่ยจะไม่สมจริงละ เห็นไหมฮะ อย่างชุดเนี่ยจะเป็นชุดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอส เอฟ แรกๆเนี่ยมันเป็นแบบเป็นทหารนะครับ ก็คือจะเป็นหน่วยทหารนะ ชุดทหาร ปืนก็จะไม่แฟนตาซีนะครับ มี balance ของปืน เรียกได้ว่าไม่เติมตังก็เทพได้นะครับ ต้องบอกว่า เอส เอฟ เนี่ยเป็นเกมเดียวมั้งที่ผมยอมเสียเสียเงินน่ะ ซื้อบัตรเติมอ่ะ พี บี กับ ซี ดี Attack ผมไม่เคยเติมเลยนะ แม้แต่แดงเดียว อ่า เก็บ point อย่างเดียว แต่ เอส เอฟ เนี่ยผมเติมนะ แต่เอาจริงๆเนี่ยไม่เติมก็ไม่แพ้ใครนะครับ ใช้ปืนที่ซื้อเริ่มต้นน่ะ เริ่มต้นให้เงินมาประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น มั้ง ซื้อ เอ็ม โฟร์ แม่งก็ยิงได้ทุกคนแล้วอะ จะเห็นได้เลยว่าไม่ต้องเติมก็เทพได้นะครับ เอส เอฟ แต่ณปัจจุบันเนี่ย เอส เอฟ เนี่ยมันเสียความเป็น เอส เอฟ ละ ก็คือปืนเนี่ยเป็นปืนแฟนตาซีนะครับ มีแสงสีเสียง แล้วก็ชุด costume เนี่ย แม่งก็เป็นชุดอะไรก็ไม่รู้อะไม่ได้ว่านะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นชุดว่ายน้ำบ้าง ชุดอะไรบ้าง ซึ่งมันเลยไม่ใช่ เอส เอฟ ละ เอส เอฟ เมื่อก่อนเนี่ย มันเป็นเกมที่แบบเนี่ยเห็นไหม ดูชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ย มัน มันเหมือนเกมแบบเกมจีนอะ เหมือนเกม X-Shot อะ อ่ะ แล้วก็ในเรื่องของสมดุลของปืนเนี่ย ตอนนี้ เอส เอฟ มีปัญหาสมดุลของปืนนะ ถ้าผมมาลองเล่นดูอะคือแบบ ปืนหลายปืนแม่งโกงมาก ยิงสามนัดตายอย่างเงี้ย มัน คือมันไม่ใช่อะครับ มัน มันเลยเป็นจุดตกต่ำของ เอส เอฟ นะ เพราะว่าเมื่อก่อน เอส เอฟ อยู่ได้ เพราะว่าสมดุลระหว่างปืนนะฮะ คนไม่เติมก็เทพได้ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย คนเติมเทพ เพราะปืนแม่งแบบ ไอ้ปืน เอฟ เอ็น น่ะ โอ้โห ชนะทุกปืนน่ะ บอกตรงโกงด้วยนะฮะ เมื่อก่อนไม่มีนะ เมื่อก่อนคุณใช้ปืนอะไรก็ยิงได้หมดอะ เอ เค เอ็ม โฟร์ เอ็ม สิบหก เนี่ย สู้กันได้หมดอะ เดี๋ยวนี้ไม่อะ เจอ เอฟ เอ็น เข้าไปจบเลยนะฮะ มันเลยทำให้การเล่น เอ เอฟ เนี่ย เลยรู้สึกว่ามัน มัน มัน มันไม่สนุกนะครับ มันหมดความสนุกน้อยลง มันก็สนุกแหละ แต่มันสนุกน้อยลง เพราะว่าสมดุลปืนมันเสียไง เนี่ย สมดุลปืน พอสมดุลปืนเสียปุ๊บ ก็ไม่สนุกละ นั่น ตาย พอสมดุลปืนเสียปุ๊บเนี่ย ก็ไม่สนุกละนะครับ ทำให้ผมคิดว่า เอส เอฟ เนี่ย ถ้าจะให้ดีเนี่ย ควรหวนกลับไปเป็นแบบเดิมแต่มันคงกลับไม่ได้ละ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เพราะว่ามันก็ <laughs> เลยเวลามาแล้วเนาะ ก็เลยทำได้แค่คิดถึงความหลังสมัยที่แบบ เออ ยังเป็น เอส เอฟ จริงๆอ่ะ ตอนนั้นคือ ปิดเทอมอะเล่น เอส เอฟ ตอนนั้นอะสมัยผมเรียนมัธยมนะ หลายสิบปีก่อนอะปิดเทอมนี่ เอส เอฟ เซิร์ฟเต็มทุกเซิร์ฟนะครับ ยิ่งไอช่วงที่แจกชุดดำมันอะโอ้โห ก็อย่างว่าแหละ ตอนนั้นมันเป็นเกมเดียวเนาะที่เปิดในไทยอะ ก็คิดถึงนะครับ คิดถึงช่วงเวลาที่ เอส เอฟ ยังเป็น เอส เอฟ อยู่ แต่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเกมจีนไปแล้ว ผมว่านะ มีชุดแฟนตาซี มีปืนแฟนตาซี ซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ ก็ ก็ผมเชื่อว่า เอส เอฟ เนี่ยยังสนุกนะ ถ้าคุณมาเล่นกับเพื่อนที่คุณคุ้นเคยนะครับ มาตั้งห้องเล่นกันเองเนี่ยสนุกมาก แต่ถ้ามาเจอพวกเด็กเกรียนใช้ปืนเรืองแสงอะไรเงี้ย คุณจะแบบเซ็งอะ ว่างั้นอะ บอกตรงคุณจะเซ็ง เซ็งทันทีนะครับ เนี่ยคุณดูดิ โอ้โห กว่าจะตายอย่างเงี้ย บ้า โคตรอึดอะ เอ็ม โฟร์ ก็ยังใช้ได้ทุกปืนนะครับ โอเค ใช้แสงนะครับ เอ้ย ชนะว่ะ โอ้โห โคตรฟุกอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แหม ไม่อยากเชื่อเลยนะครับ ไม่ได้เล่นมานาน ก็ยังเอาชนะเขาได้อยู่เนาะ เอ็ม โฟร์ เนี่ย เห็นไหม เอ็ม โฟร์ ธรรมดานะเนี่ย ไม่มีแต่งเติมอะไรทั้งนั้น เออ คิดถึงอดีตนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะ มันทุกอย่างเป็นไปตามกาลเวลานะครับ เกมใหม่ๆเข้ามา เอส เอฟ ก็โดนลืม ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย แต่ชอบมากนะ มันเป็นเกมที่ดีมาก เออ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย ระบงระเบิดเนี่ย ไม่ ไม่สมจริงแล้วครับ มีระเบิดอะไรก็ไม่รู้ โกงชิบเป๋งเลย ไม่เป็นไร แต่เราก็ยังจะเก็บ เอส เอฟ ไว้ในความทรงจำอืม ก็เล่นเล่นเอาค่าเวลานะครับ อย่าไปซีเรียสมันมาก เพราะแม่งคือแบบ คือปืนแม่งโกง โอ้โห แฟดอีกแล้ว เออ แต่แฟดนี่เป็นเอกลักษณ์ของ เอส เอฟ แฟดนี่คือเอกลักษณ์ของ เอส เอฟ นะครับ <laughs> ตอนนี้คือเงียบแฮอุ้ย นั่นไง เห็นไหม เนี่ย เจอปืนโกงเงี้ย ปืนอะไรวะเนี่ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ปืนฟาร์มาแต่งเห็นไหม เมื่อก่อนไม่มีนะครับ เมื่อก่อนคือผมจำได้เลยว่า ปืนใหม่ๆออกมาเนี่ย มัน มันจะไม่ทำลาย balance เกมขนาดนี้ คือมันจะสู้กันได้นะครับ แต่อันนี้คือถ้าคุณซื้อปืนแบบ ไอ้พวกปืนแต่งเงี้ย เป่าหัวข้าศึกเงี้ยตะเกียงงเลยไหมครับ โดนแบบยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลยตายแล้วเนี่ย เอส เอฟ ที่กูรู้จักหายไปแล้ว คือกลายเป็นว่าใช้ เอ็ม โฟร์ นี่เสียเปรียบไปเลยอะ เมื่อก่อน เอ็ม โฟร์ นี่คือสู้ได้ทุกปืนนะครับ บอกไว้ก่อน เป็นปืน เป็นปืน เป็นปืนที่แชมป์ลงแชมป์โลกใช้กันด้วย อยู่นี้เนี่ยกลายเป็นปืนที่แพ้ปืนเกรียนอะ ไม่เป็นไร เราก็เล่นไปนะครับ อุ้ยทีมเราตายหาแล้วเนี่ย
We need backup.
แต่ก็ถ้ากลับมาเล่นผมว่ามันก็ยังสนุกนะ หรือเปล่า แล้วแต่ด้วย แล้วแต่คน จริตคนไม่เหมือนกันเนาะ ผมก็บอกไม่ได้ว่ามันสนุกไหมนะ แต่ถ้าไม่เจอปืนเกรียนๆก็ดีอยู่หรอก เฮ้ยเชี่ยอืมนั่นไง กูว่าแล้ว ตาย แต่ก็ แล้วก็ อ่ะ อีกจุดหนึ่งที่เห็นคือสมัยนี้ เอส เอฟ เนี่ย ยศแม่งเฟ้อมากนะครับ สมัยผมเนี่ย คุณเป็นสองดาว เอ้ยสองดอกจิกอะแม่งสุดยอดนะ สมัยผมอะ สมัยผมตอนนั้นเนี่ย มันจะมี item สองดอกจิกก็คือปืนพกทอง เอ้ย ไม่ใช่ เออ ผมเนี่ยได้ปืนพกเบตาลิต้าทองนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ใครเป็นยศสีแดงแบบแบบผมเนี่ยเห็นไหม สุดยอดนะครับ แล้วถ้าใครเป็นดาวเมื่อก่อนนะแบบสุดยอดมาก แต่เดี๋ยวนี้คือยศเฟ้อครับพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม ผมยศ ผมยศต่ำกว่าเขาอะแต่ผมมีอันดับดีกว่าเขาเห็นไหม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
คือเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อน เอส เอฟ มาใหม่เนี่ย ใครยศสูงเนี่ย ฝีมือจะเก่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยกลายเป็นว่ายศ ยศต่ำแม่งเก่งกว่ายศสูงเห็นไหมเนี่ย แม่งสองดอกจิกเก่งกว่าสี่ดอกเหลืองอะ เป็นไปได้ไงวะ เฮ้ยหรือว่าสองดอกจิกมันสูงกว่าวะ ไม่รู้ว่ะ แต่ เอส เอฟ เนี่ยผมชอบตรงที่ว่าภาพมันเนี่ยมันก็ล้ำนะ เพราะมันเป็นกราฟิกแบบแนวลายเส้นการ์ตูนอะเป็นแบบคล้ายๆแบบ กราฟิกแบบอนิเมะอะ ซึ่ง ตอนนั้นก็มี Borderlands มั้งเนาะ Borderlands ที่เอา shading แบบอนิเมะมาใช้อ่ะ ผมว่ามันเป็น shading แบบแบบอนิเมะนะถ้าณถ้าหลายสิบปีก่อนอะล้ำมาก ภาพเป็นการ์ตูนอย่างเงี้ย แล้วก็ เป็นเป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบผมว่ามัน การ control การยิงอะง่าย ถ้าเกิดไม่นับว่าเจอปืนเกรียนนะ เออ ถ้าไม่นับว่ามาเจอพวกปืนปืนเกรียนๆทั้งหลายอย่างเงี้ย อืม จริงๆมันเป็นเกมที่สมดุลมากๆนะครับ เอ้ยแม่งตายห่า อ้าวตายเนี่ยเห็นไหมปืนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูดูดู <laughs> ปืนหาอะไรเนี่ยดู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 เนี่ยไอ้ปืน เอฟ เอ็น เนี่ยผมโคตรเกลียดเลย เอฟ เอ็น เนี่ยแม่งออกใหม่ป่ะเนี่ย แม่งโคตรโกงโกงนะครับบอกไว้ก่อนโกงมาก เอฟ เอ็น น่ะ เอ็ม โฟร์ ฆ่าไม่ได้นะแล้วดูนะ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ สมัยนี้เห็นไหม เป็น เอ็ม โฟร์ Fantasy ไปแล้วเนี่ยมีทองมีไฟมีอะไรก็ไม่รู้ซึ่ง ผมนึกถึง เอส เอฟ สมัยก่อนๆนะมันจะเน้นสมดุลเนาะเน้น balance เดี๋ยวนี้เนี่ย แม่งแต่งปืนแต่งอะไรกลายเป็นเกมจีนไปเลยเห็นไหมเนี่ยกลายเป็น X-Shot ไปแล้วเนี่ย เออ แต่ก็แต่ก็นับถือ เอส เอฟ ในไทยนะ เพราะว่าณเวลานั้นเนี่ยขนาดอะ เอ วี เอ มาเหมือนกัน เอ วี เอ เนี่ยก็ได้อันดับดีในเกาหลีใต้นะครับ แต่มาตกม้าตายที่เมืองไทย เพราะว่าบริหารโดยเอเชียซอฟตอนแรก <laughs> เหมือนที่ผมบอก เอเชียซอฟนี่คือ โอ้โห เอส เอ Sudden Attack ก็บริหารพังนะครับ เอเชียซอฟก็บริเอ้ย เอ วี เอ ก็บริหารได้ไม่ดี เอส เอฟ ก็เลยนำนะต้องบอกก่อนว่า ในบรรดาเกมออนไลน์ไทยเอ้ยออนไลน์ที่เอาเข้ามาเนี่ย เอส เอฟ เนี่ยยืนหนึ่งนะครับ จนกระทั่งอย่างที่บอกเนาะพอยุคของ Steam เข้ามา มี Call of Duty มีอะไรเงี้ยบวกกับเด็ก gen ผมเนี่ยก็โตทำงานกันแล้วเนาะมีครอบครัวกันไปแล้ว ก็ก็หายไปนะ แต่ต้องบอกตรงว่าในสมัยก่อนเนี่ย การได้กลับมาเล่น เอส เอฟ กับเพื่อนเนี่ย เป็นอะไรที่มีความสุขมากนะฮะเล่นยิ่งเล่นเป็น clan เนี่ยแม่งมัน มันจริงๆ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย เอส เอฟ เป็นเกมแรกที่จัดแข่ง World Championship นะ เป็นเกมออนไลน์แรกในไทยที่มีการแข่งระดับโลกอะนะ ที่แบบมีเกาหลีใต้ มีอเมริกา มีญี่ปุ่นอะไรเงี้ย เกมแรกๆเลยนะที่ทำ โอเค เฮ้ย ตายไปเนี่ย เพื่อนกู เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเอาปุ่มแท็บออกละ เพราะผมติดนิสัยชอบดูสกอร์นะครับ เป็นอะไรไม่รู้ชอบดูสกอร์ นี่เอาแฟดไป Fire in the hole แต่เสียงการโยนระเบิดของ เอส เอฟ เนี่ยเพราะมากนะครับ เสียงไทยอ่ะขว้างระเบิดไปแล้วแม่งเป็นเป็นจุดเด่นนะ ไม่มีเกมไหนเหมือนเลยนะ โอ้ยนั่นเอาปืนกลหนักแน่เลยว่ะ กูได้ยินเสียงกลหนักด้วย เจ็ดสี่ไป คุ้มกันด้วยนะเว้ย เหลือสองคนสุดท้าย อ้าวตายหาแล้วมั้งเนี่ย อ้าวเฮ้ย มาทางซ้ายไม่เห็น ไอชิบหาย นั่นไงเพื่อนกู
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แต่อีกข้อเด่นหนึ่งของ เอส เอฟ เนี่ยก็คือระบบการพิมพ์กันในเกมเนี่ยแม่งเป็นระบบ community ที่ดีนะครับ มีทั้งช่วยบอกตำแหน่งศัตรู มีทั้งด่า มีทั้งเกรียน แต่มันก็ มันก็เป็นสีสันของเกมนะ มีทั้งด่า มีทั้งเกรียนเงี้ย แม่งเป็นสีสันของเกม เอ้ย ของเกมนะครับ เป็นเกมที่มีการแชทตอบสนองกันดีมาก หลายๆเกมเนี่ยไม่มีการแชท ไม่มีการพิมพ์แชทคุยกันเลยนะครับ แม่งก็นึกว่าเล่นกับบอท นี่นี่เป็นรายการเล่นไปบ่นไปนะครับ เฮ้ย อุ้ย ไอ้บัง
ทีมของคุณพ่าย
เรียบร้อย ตาย <laughs> โอเค ก็ตัด part ไปเท่านี้นะครับ เล่นไปบ่นไป